It was a top-secret government project.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ channel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูกันนะครับ ก็เป็นช่องแนะนำหนังน่าดูแล้วก็หนังที่ควรค่าแก่การเก็บสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำหนังน่าดูอีกเรื่องนึงนะครับ ก็เป็นหนังเก่าหน่อยนะฮะก็เป็นหนังในปี 1992 นะครับ ชื่อว่า Universal Soldier นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่า 2 คนไม่ใช่คนนะครับ ก็เป็นหนังในการกำกับของผู้กำกับอย่าง Roland Emmerich นะครับ ซึ่งผู้กำกับคนนี้นะกำลังจะมีผลงานอย่าง Moonfall นะครับมาให้เราดูนะฮะเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งหลายคนที่ ดูหนังดูภาพยนตร์เป็นประจำอยู่แล้วก็อาจจะรู้จักผู้กำกับคนนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่ค่อยคุ้นชื่อหรือว่าเพิ่งจะเคยได้ยินชื่อนะก็ผู้กำกับ Roland Emmerich นะครับก็มีผลงานมาอย่างมากมายแล้วก็โด่งดังมาอย่าง เคียงบ่าเคียงไหล่มากับผู้กำกับหลายหลายคนนะในแวดวงฮอลลีวูดนะฮะ ผลงานที่สร้างชื่อให้แกก็มีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ รวมทั้งหนัง อย่าง Stargate นะในปี 1994 นะแล้วก็หนัง ID4 ทั้งสองภาคนะฮะแล้วก็หนัง หายนะโลกอย่าง Day After Tomorrow แล้วก็ 2012 ด้วยนะครับรวมทั้งหนัง 10,000 BC ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นผลงานที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็เคยดูกันเคยผ่านตากันมาอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้กำกับอย่าง Roland Emmerich นะครับ นำแสดงโดย2ซูเปอร์สตาร์นะที่ถือว่าโด่งดังสุดขีดในขณะนั้นนะซึ่งณขณะนั้นนะถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะที่ดังสุดขีดแล้วนะสำหรับดารา2ซูเปอร์สตาร์อย่าง Dolph Lundgren แล้วก็ Jean-Claude Van Damme นะ ก็ Jean-Claude Van Damme นะฮะในบท ลุคเดวไรนะครับแล้วก็ Dolph Lundgren ในบทแอนดรูสกอตนะฮะแล้วก็มีสาวสวยเซ็กซี่ในขณะนั้นนะอย่าง Ally Walker นะในบทเวโรนิก้าโรเบิร์ตนะฮะ แล้วก็มีดาราอาวุโสอย่าง Ed O'Ross นะครับในบทนายพลเพอร์รี่นะซึ่งดาราก็มีมาหน้าหลายตานะแต่ว่าผมก็ จะพูดถึง4คนนี้นะที่เป็นตัวแบบเรื่องราวของอยู่ว่า2คนไม่ใช่คนนะเรื่องนี้นะเอาไว้ทั้งหมดนะฮะ Universal Soldier นะครับหรือว่า2คนไม่ใช่คนนะครับก็ได้รับคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปถึง 6.1 นะก็เป็นคะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากนะฮะ ไม่น้อยเลยนะสำหรับคะแนนนี้นะฮะแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันแบบหยดติ๋งนะฮะเป็นหนังแนว แอคชั่น super soldier นะที่อยากมาแนะนำกันให้ดูนะครับ ผู้กำกับ Roland Emmerich นะครับก็ใช้งบสร้าง Universal Soldier ไปถึง 23 ล้านเหรียญนะฮะแล้วก็ทำรายรับทั่วโลกไปได้ 36 ล้านเหรียญนะหักลบโน่นนี่นั่นนะก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรนะแต่ว่าก็อาจจะได้กำไรน้อยหน่อยนะแต่ว่า Universal Soldier นะก็มาได้ในส่วนของตลาดวิดีโอแล้วก็ตลาด VCD ในเวลาต่อมานะฮะโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียนะแล้วก็ในบ้านเรานะก็ค่อนข้างจะมาโด่งดังมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ขอบอกก่อนนะครับว่าในโลกภาพยนตร์นะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะก็มีการทำหนังเกี่ยวกับ super soldier ออกมาแล้วมากมายนะฮะและก่อนที่จะมีหนังอย่าง Steve Rogers หรือว่ากัปตันอเมริกานะแล้วก็ Winter Soldier นะฮะก็มีหนัง Super Soldier มาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่ได้ประกาศศักดาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะทำให้ผู้ชมทั่วโลกได้รู้จักหนัง Super Soldier นะฮะ story หลักของเรื่อง Universal Soldier นะผม ก็จะพูดคร่าวๆนะเพื่อที่จะทำให้อยากดูนะก็จะพูดถึงตัวละครอย่างลุคเดวไรส์นะครับที่ รับบทโดย Jean-Claude Van Damme นะแล้วก็แอนดรูว์สกอตนะครับที่รับบทโดย Dolph Lundgren นะครับซึ่งสองคนนี้นะเขาเป็นอริกันนะครับแล้วก็ เป็นนักรบแดนตายที่ออกรบในสงครามเวียดนามนะแต่ว่าสองคนนี้ได้เสียชีวิตลงนะฮะเอาแต่ผมจะไม่บอกนะฮะว่าเสียชีวิตเพราะอะไรแล้วก็ทำไมถึงเป็นอริกันนะก็ให้ทุกคนเข้าไปดูกันเนาะ ซึ่งหลังจากที่สองคนนี้ได้เสียชีวิตลงเนี่ยก็มีหน่วยงานองค์กรของรัฐนะที่ทำโปรเจกต์ Super Soldier อย่างลับๆนะฮะได้เอาศพสองคนนี้เข้าไปเข้าโครงการ Super Soldier นะครับ และนั่นนะฮะก็ทำให้สองคนนี้ได้ฟื้นชีวิตกลับมาอีกครั้งในร่าง Super Soldier นะซึ่งที่มีความฉลาดแล้วก็มีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์นะฮะและเมื่อเวลาผ่านไปนะความทรงจำของสองคนนี้ก็ค่อยๆกลับมานะแล้วก็จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะที่ทำให้พาสองคนนี้นะกลับมาระเบิดพมันกลับมาห้ามพันกันอีกครั้งนะฮะ นี่ก็เป็น story คร่าวๆนะครับที่เอามาฝากกันนะก็จะไม่พูดอะไรมากก็เดี๋ยวจะเป็นการ spoil ไปนะก็เป็นหนัง Super Soldier Action อีกเรื่องหนึ่งนะที่มันแบบ non-stop action แบบจัดมาแบบไม่มีหยุดนะฮะไม่แทบจะไม่ให้เราได้พักหายใจอีกเรื่องหนึ่งนะที่แนะนำมาให้ดูนะฮะ สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกอย่างหนึ่งที่จะมาฝากนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Universal Soldier นะครับหรือว่าสองคนไม่ใช่คนนะครับ ได้ไปเปิดตัวนะฮะในเทศกาลหนังเมืองคานนะในปี 1992 ด้วยนะครับแล้วก็ได้2ซูเปอร์สตาร์นะอย่าง Jean-Claude Van Damme แล้วก็ Dolph Lundgren ไปช่วยโปรโมทด้วยนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะฮะ2ซูเปอร์สตาร์อย่าง Jean-Claude Van Damme แล้วก็ Dolph Lundgren นะฮะก็ได้ทะเลาะกันนะฮะใน หน้าประตูนะของเทศกาลหนังนะฮะแล้วก็มีการผลักกันไปมาด้วยนะทำให้นักข่าวแล้วก็ทีมงานในขณะนั้นนะต้อง กรูกันเข้าไปแยกทั้งสองออกจากกันนะฮะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะหลายๆปีต่อมานะฮะ Dolph Lundgren นะก็ได้มาเปิดเผยนะว่าทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะเป็นการตกลงกันทั้งสองคนนะอย่างระหว่างตัวเองแล้วก็ Jean-Claude Van Damme นะว่าจะสร้างจะกุเรื่องราวทะเลาะกันขึ้นมานะเพื่อที่จะโปรโมทเรื่องนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ในปี 2018 ที่ผ่านมานะฮะไม่นานมานี้นะ Jean-Claude Van Damme ก็มาได้มา เปิดเผยในรายการพอดแคสต์ของตัวเองนะว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นแค่เรื่องราวที่กุขึ้นมาเองเท่านั้นนะไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆนะนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะฮะ Universal Soldier นะครับหรือว่า2คนไม่ใช่คนนะก็เป็นหนัง Super Soldier สุดมันอีกเรื่องนึงนะที่เอามาแนะนำให้ดูนะสำหรับใครๆช่วงนี้ที่ อยู่บ้านแล้วก็อยากหาหนังดูสักเรื่องนะก็มี ทั้งแผ่น DVD นะแล้วก็ Blu-ray นะที่เอามาทำ remaster ใหม่นะก็มีขายอยู่ตาม ตามร้านค้าแล้วก็ตัวแทนจำหน่าย
Jean-Claude Van Damme,
นะผมก็เห็นว่ายังมีขายอยู่นะครับก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าใครที่ยังเคยดูไปแล้วนะก็อยากหามาดูอีกรอบนึงก็หาดูได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะ
Dolph Lundgren. Universal Soldier. Universal Soldier.
Universal Soldier หรือว่าสองคนไม่ใช่คนนั้นเป็นหนังในปี 1992 นะของผู้กำกับอย่าง Roland Emmerich ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเป็นเรื่องนี้นะฮะยังไงก็ฝากช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับchannel เหลาเรื่องหนังอยากให้ดูกันนะครับโอเคครับพูดมากเดี๋ยวคลิปยาวนะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
I'm giving the orders from now on. I'm gonna teach them all. Are we having fun yet?
The ultimate weapons of the future have declared war on each other. Jean-Claude Van Damme, Dolph Lundgren. Universal Soldier.
Stop. That is an order.